อะไร
ฉันพูดสิ่งที่นายจะไม่พูด ฉันทำสิ่งที่นายทำไม่ได้ และกำจัดทุกคนที่ขวางทางนาย
คณะกรรมการออสคอป นายฆ่าพวกเขา
เราฆ่าพวกเขา
เราอะ
จำได้ไหม อุบัติเหตุเล็กๆในห้องแลบของนายไง
การเพิ่มสมรรถนะของมนุษย์
ใช่เลย ฉันไง ประดิษฐกรรมชิ้นเยี่ยมของนาย ฉันผู้นำสุดยอดปรารถนาที่นายต้องการมาให้ อำนาจที่ยิ่งใหญ่เกินความฝันอันบ้าคลั่งของนาย และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น มีคนคนเดียว ที่จะหยุดเราได้ หรือให้เขาร่วมขบวนการกับเราซะ